สวัสดีค่ะ เออ ป้าเป็นเบาหวานนะลูก หลายสิบปีแล้ว ตอนนี้ก็ไปรักษาแผลมันไม่แห้ง แผลมันอยู่ข้างหลัง ก็เลยมากินตัวนี้ลูก
ใครเอามาให้กิน
กิน ลูกชายเอามา
ชื่อ
ชื่อเขมทัศน์พิมพ์ทวินศิลป์
นะ
เออ กินยาแล้ว7-8 วันนะลูก แผลมันแห้ง เนาะกินแล้วดีนะลูก ลองดูนะ กินแล้วแห้งไว แผลหายไว
อ่ามารู้ไหมว่าเบาหวานเกิดจากอะไร
เบาหวานเกิดจากอะไรอะไม่รู้อะลูก
กินน้ำตาลเยอะน้ำตาลเนี่ยมากินผลไม้แล้วก็พวกข้าวอ่ะ
เหรอ
ข้าวมันก็เปลี่ยนเป็นแป้งแป้งก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลจริงๆเอาลงก่อนก็ได้เดี๋ยวเมื่อยเออ
เหรอ
แผลหายแล้วเป็นรู้สึกยังไงบ้าง
เออมันก็ดีอ่ะมันไม่คันแล้ว
อ่า อืม
นะ ลองกินดูค่ะ หายไว
จริงๆกิน3
นะคะ
วันแผลแห้งแล้วนะเป็นคนทายาให้ทีหลังเลยรู้ เออ
จ้ะ
รสชาติอาจจะไม่ถูกใจแต่
เออ
ของ
เออมัน
อันนี้เอาของดีมาให้กินไม่ได้เอาของอร่อยมาให้กิน
อันนี้มันมีรสกลิ่นขมิ้นอะไรไม่รู้ลูก
ขิง
ขิงตอนกินใหม่ๆก็ไม่อร่อยอะลูกกินไปนานๆก็อร่อย นะคะหายไวลองดูค่ะ